ประกอบเกียร์วันนี้ อ่าเดี๋ยวใส่ลูกสูบแล้วนะครับ ใส่ลูกสูบแล้วก็ใส่ อ่าลูกปืน นะครับ
ปืนถ้วย ตัวนอน
สนอน
เอาน้ำมันให้โรเล็กมาแตะๆใส่แหน่เว้ย
อ๋อมันจังสั่นละ
มันอันนี้มันแห้งโพดนี่
ประกอบประกอบ
ปิดมา
โอ้คือเข้าง่ายนี่
สร้างเนาะ
เอาปิ่นบ่ทันใส่เลยเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดแต่เมื่อวานนี่
เอาปิ่นมาก่อน
พี่ป่า
เออ
โอ้
บ่ได้เฮ็ดแต่เมื่อวาน
ปิ่นบ่ใส่สิเอามาทุบจังไดเว้ย
น่าเห็นนะ
บ่เอามาวางไว้ไกล้ก่อน
โอ ปิดล็อกบ่ใส่โอ้ตายตายตาย
ว้าย
เอายกมาวางไว้ใกล้
สร้างสอสะพานมอญ
โอ้เอามาไก่แมนแมนแมนขี้คร้านก้มเนาะ
มันบ่มี
ขี้คร้านใส่คนบ่มีลูกน้องเว้ยงานนี่
ลูกน้องต้องกระสอบบ่มา
โอ้ สร้างสอสะพานมอญอยู่ดี ยอมยอม โอ้ ประกอบห้องเกียร์นะครับประกอบห้องเกียร์
ตัวนี้ก็เห็น
คีมทางแบบจำเป็น
คิม คิมฮุบเด่น
คีมฮุบบ่
จะมาเฮ็ดกับคิมทาง
เออเฮ็ดเป็นคีมทาง
ประหยัดพูดปานนั้นสิออกรถ ใหม่ป้ายแดง
เออนี่แหละ
กดทีละพัน
กูใจบ่ทันมา
กดนี่ให้มันเกิงกัน
ต้นสุกต้องพุ่น
เออกดไว้นี่
โอ้
โอ้ ปานนั้นก็ว่าเอาทีละกดลงทีละเออ
คีม คีมคีมแบบจำเป็นเด้อพี่น้องคีมแบบจำเป็นยัง
เอา ปล่อย อยู่ลงไป กดลงไป
ยังบ่ทันถึง
โอ้ เราต้องเคาะลงอีกจักหน่อย
ถึงแล้ว
มันนั่นอยู่มันได้เยอะตอนนี้มันบ่ทันลงไปฮอดอ่ะ
มันบ่ทัน
เคาะลงไปอีกจักหน่อย
นั่น
มันก็พอดีเท่านั้น
หมุนก่อนหมุนหมุนปิ่นก่อน
เดี๋ยวหมุนก่อน
น่ะมันก็พอดีเท่านั้น
อ่าได้
ฮะ
เอ้ย
ผ้าสะอาดมาเช็ดบัดนี้
เสร็จใส่
เสร็จหรือยัง
สะอาดแล้วเพิ่นสิไปเป่ามันเฮ็ดหยัง
พอแล้ว
อ้าวเขาก็ต้องให้คาเขาก็ต้องให้คาถาก่อนนะ
มันเป็นรอลื่น
ชุดคาดครับนี่
เนาะ
ชุดขาดชุดขาด
ชุดคาด คันคาดเบิดนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่
บ่ได้
ได้ได้คันข้างคันคันเบิดข้างหนึ่งก็เลี้ยวได้ข้างหนึ่ง
บ่
คันเบิดนำกัน มันก็เลี้ยวบ่ได้ทั้งสอง
โอ้อันนี้คือความรู้ได้นี่
ถ้าหมดนำกันมันก็ต้องไปนำกันเลยล่ะ
มันฟรีเด้
แม่นบ่
ไอ้ คาดมันเบิดมันฟรี
ฟรีนี่คือบ่ได้ซื้อแม่นบ่
ฟรีก็คือ ว่า
บ่ได้ซื้อแล้วบ่ได้จ่ายเงิน
แต่ว่ารถเก่าเขาสิให้เหยียบหน้าเขาบ่ล่ะเจ้ไข่
บ่ให้เหยียบกะยา
ฮะ
เจ๊ขายเขาให้เกี่ยวหกร้อยสิบบ่เกี่ยว
เออโห
จะไปเกี่ยวอะไรเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
โอ้
ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ
กับแป้ดร้อยเขาล่มนี่แปดร้อย
โอ้เขาเจมไขจบที่ซั่นน่ะ
โอ้เขาล่มเสียเกี่ยวหกร้อยห้าสิบล่มเบิดหน้าแล้ว
<laughs>
อย่าไปว่า
งามเนาะเขา
ตัวนี้ต้องใส่ ต้องนี่เลี่ยงเลี่ยงให้มัน
เอ
ชอบ
อเข้าใจแล้ว
ได้ใส่นี่ คันเอาขึ้นใส่อยู่พุ่นมันจะประกอบยาก
ต้องบอกก่อนเลย
แม่นประกอบยาก
ตัวนี้มันยากมันคันบ่ได้ก็เอาร่อง
ทีนี้แล้วล่ะ เพราะว่าผู้ว่าฝึกงานก็มีต้องให้หัวหน้าบอก
แม่นแม่น
ฝึกงานเนาะเว้ย
หมุนหมุนหาเหลี่ยมหาลาย เกล็บ กลับ
หุ่นแห้งก็บ่ได้ทั้งหุ่นเรียน
บ่
อืม
โอ้ต้องคุณเรียนอีก
นี่ตัวนี้เรียนบัดมันก็เป็นแถวมันบ่ตรงเด้
โอ้มันเลยบ่ตรงเลยเนาะ
ปกติผู้บางคนเขาจะบอกว่าเอ้าจระบีใส่น้อยๆใส่บ่ให้มันเลื่อนบ่อันนั้น
โอ้ไปใส่หยัง เออบ่ให้มันแล่น
เออ
ใส่ให้มันเนิบ
มันก็บ่บ่เกี่ยวกันบ่เป็นหยัง
เออ เอา
ถามพ่อติล่ะรถไถแต๊กๆสิได้ใส่น้ำมันเครื่องอยู่ไสน้ำมันเกียร์อยู่ไสเพิ่นเอาจระบีอัดไว้จนเต็ม
เออ ว่า
ถามเรามึงติล่ะ
บ่บอกเนาะ ปึ๊บพอดี
รถไถคูโบต้าเพิ่นน่ะ
หาเหลี่ยมหาลาย
กลึก กลึก
โอ้เข้าเนี่ย มากรึบ กลับ นั่นโอ้โหคือจะเห็นว่ะ โอ้
เป๊ะนี่ล่ะ
เป้อีกแล้วโอ้พ่อใหญ่เตงบอกเป้อีกแล้ว โอ้มาทานเองละซอสะพานมอญ สุดยอดดีๆนี่แหละคือการประกอบห้องเกียร์
ใส่เปลี่ยนลูกสูบไหมเปลี่ยนลูกลิงไหม
เสร็จสิ้น เปลี่ยนลูกสูบสองตัว ข้างซ้ายข้างขวาโอลิงใหม่ ทั้งสองตัว แล้วก็เปลี่ยนแผ่นคาร์ดหนึ่งข้าง อ่า
แผ่นประกบขาด
อ่าแผ่นประกบคาร์ดแผ่นรองคาร์ดนะ
แผ่นห้อง แต่ว่าบ่บ่แพงหรอกแผ่นขาด
ร้อยกว่าบาท อ่า แต่ว่า
แล้วมันจะมีแบบถือกับแบบ แบบแพงร้อยกว่าบาทแบบถือกัน
ชุดนี้ถือว่าบ่เบิดหลายนะครับพี่น้อง
พอเราไปไปเบิ่งอะไรแท้มือสอง
เพราะว่าเฮาฮู้ อ่าอะไรแท้มือสองนะครับจากจูน แล้วก็สิเปลี่ยนซีลนะครับเปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีล เฟืองขับ
ไปล่ะ
ทั้งสองข้าง
มานะ
อ่ะอหยัง
บอก
อย่าไปว่างไว้ใกล้แหม
อืม
มันแฮงบ่มีลูกน้องซอย
อ่ะ โอเคพี่น้องนี่ละ ฮะ
ใส่ตัวนี้แล้วก็สิประกอบปั๊ม
อ่าประกอบปั๊มแล้วก็จะค่อยเอาขึ้นใส่เนาะเอาโอเคครับพี่น้องค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วก็พร้อมยกขึ้น
โอ้ยยัง
สวัสดีครับ